ธรรมดาก็ทนได้อ่ะ
แล้วจริงไหมเขาเคยทำร้ายร่างกายคุณอ่ะ
เคยค่ะ
เขาทำอะไรคุณ
ก็ทำไงก็นอนกอดกันนะ เดี๋ยว พวกนี้สร้างสรรค์พระ นี่แหละพระสงฆ์ทำให้ดูเลยผมจะทำมิสาที่วัดเอามือสับมันก็จะพูดอย่างเร่งด่วนเลย อย่างนี้อย่างนี้ ที่ทำมิสานะเอามือสับอย่างนี้อย่างนี้เลยให้ตายขอพระทำโทษไอ้เฮียนี่อย่างหนัก พี่โนดมา
กิน
โอ้โหกูเจ็บมากเลยเจ๊
กิน ให้กิน
ชีวิตจริงจะเล่าให้เจ๊จุกเจสนาฟังหมดเลย
ให้กินไม่ได้ให้พูดหูพูดเก่งนังเลย
ตั้งใจกินเลยบ้างกินเยอะเขาจะได้ไม่กิน
โอ้ยเผ็ดมากปากเนี่ย
โอ้ย
จะอ้วก
โอ้โหจริงๆเนี่ยตับแค่
นี่เป็นพยาบาลนะเจ๊รู้ตัวนะ
แตะแค่นี้ดู
อีนี่เป็นคนใช้ธรรมดาเนี่ย
ขี้ข้า
นี่แหละพี่โนจะมาแล้ว
เนี่ยขี้ข้า
อุ้ยโล่งไปเลยนะพี่มันล่วงไปเองนะ
เห็นไหม
เอาติ้งเทมา
เห็นไหม
เอ้ย
มันล่วงไปเองอ่ะ
ไอ้ที่ไปล้างในห้องลีลามาเห็นไหมเผลอแป๊บเดียว
ทำไมป้าฉลาดจัง
มันล่วงไปเองน่ะ
ป้าฉลาดจัง
ลีลา
ออกลูกเท
ฟอร์มทิ้งหนึ่งแก้วดู
โอ้โหกูไม่ได้ดันทิ้งเลยนะนี่เหมือนพระโดนใจทิ้งกูให้กู นี่เจ๊ไม่ได้ทิ้งเลยนะ
ป้าไม่ได้ทิ้งเลยเนาะแค่มือ
โอ้โหพูดอย่างนี้นะ
โอ้
นี่แหละทุกคนน่ะ
FC
เดี๋ยวเราบอกรูปร่างลักษณะกับตำรวจก่อน
บอกแบบอ้วนๆหน่อยๆเป็นผู้ชายที่อวบ
อวบอ๋อไม่ใช่ผอมผิวขาวหรือดำเจ๊เดี๋ยวบอกจดให้กับเจ๊
ไม่ดำไม่ขาวกลางๆอ่ะ
แป๊บนึงนะคะไม่ดำไม่ขาวกลางๆนะผมหนาไหมคะ
ก็ไม่หนาเท่าไหร่แล้วนะ คุณเนี่ย
สูงไหมป้าสูงไหม อวบอวบไม่ดำไม่ขาวกลางๆเดี๋ยวบอกเขาเดี๋ยวก่อนนะคะบอกอวบอวบไม่ดำไม่ขาวกลางเขาถามผมทรงอะไรครับป้าจำได้ไหม
ไม่รู้ ไม่สนใจมันเลย
นี่คุยเรื่องประยุทธ์ได้ไหมคุยเรื่องไม่เอา นายกรัฐมนตรีชื่ออะไร
ประยุทธ์จันทร์โนฉุด
ทำไมประยุทธ์อยากจะเป็นหมื่นถามนี่
ประยุทธ์มันต้องโดน
อย่างนั้นเลยทำไมประยุทธ์มาพอไม่ยกการเป็นผู้นำประวิตรไม่รู้ไม่ชี้ผมไม่เชื่อใจผมไม่รู้นั่นผู้นำไอ้เหี้ย
พอ
ไม่รู้